ครับต่อไปเป็นสไลด์ที่ สี่สิบห้า นะนี่เป็น timing diagram ของการทำงานของเจ้าวงจร จี ไอ ซี นะครับที่ผมพูดไปแล้วเมื่อตะกี้นะเราจะเริ่มนับแกนเวลาจากซ้ายไปขวาเหมือนเดิม ก็คือจากคาบเวลาที่ ศูนย์ หรือ ที ศูนย์ จนถึงคาบเวลาที่ ที ห้าสิบห้า นะครับ โดยที่เราสมมุติว่าเรามีสัญญาณ interrupt request ของอุปกรณ์ สอง ตัวก็คือ M ใหญ่กับ N ใหญ่นะโดยที่แต่ละตัวนั้นก็จะมีสัญญาณ interrupt request และ state นะครับการทำงานของอุปกรณ์นั้นๆนะ input และ state นะครับโดยที่สัญญาณ interrupt M ใหญ่นะเข้ามาถึงก่อนนะครับในแกนเวลานะมาถึงก่อนเกิดก่อนนะครับเมื่อเทียบกับ interrupt N มาทีหลังเห็นไหมครับ ที่ผมไฮไลท์ไว้ตรงนี้นะจาก state ที่เป็น inactive นะครับ เห็นไหมครับว่า M ใหญ่นั้น inactive อยู่นะเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเกิด interrupt จาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง อย่างนี้ ก็คือมีการ request เกิดขึ้น ก็จะเปลี่ยนจาก inactive เป็น pending นะครับ ก็คือเส้นโค้งเส้นนี้ หัวลูกศรนี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะนี่คือสาเหตุ นี่คือผลนะครับ เมื่อเกิดผลตรงนี้ก็จะเกิด domino effect ไปยังสัญญาณอื่นๆนะครับ domino effect ไปยังสัญญาณอื่นๆ ก็จะเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ สัญญาณนี้ก็คือสัญญาณ ไอ อาร์ คิว นะครับ ไอ อาร์ คิว ของ core ซี พี ยู core ที่ N ตัวนี้เป็น N เล็กนะครับ อย่าสับสนกับ N ใหญ่นะ หรือ M ใหญ่นะนี่คือ ซี พี ยู core ที่ N นะครับ N อาจจะเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง ไปเรื่อยๆ จนถึง เจ็ด นะครับ ถ้าเรามีทั้งหมด แปด core อย่างนี้นะครับนั้นนี่ก็คือ effect ที่เกิดขึ้นก็จะเกิด interrupt request ไปหา ซี พี ยู core นะเมื่อ ซี พี ยู core นั้นพยายามจะตอบสนองต่อ M ใหญ่ สัญญาณ M ใหญ่นะแต่บังเอิญว่าณเวลาคาบ ที สี่ ถึง ที ห้า นี้ มีการเกิด interrupt N ใหญ่เกิดขึ้นนะครับ N ใหญ่นะเกิดขึ้นก็จะเกิด effect เห็นไหมครับ ก็คือเปลี่ยนจาก inactive เป็น pending นะเนื่องจากว่า interrupt N ใหญ่นั้นมี priority นะครับ หรือความสำคัญนะความสำคัญสูงกว่านะ M ใหญ่นะครับ เพราะฉะนั้นนะ เจ้า ซี พี ยู ก็จะ acknowledge นะครับการทำงานของ N ก่อน ของ N ใหญ่ก่อน นะก็จะเปลี่ยนจาก pending ไปเป็น active เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก pending ไปเป็น active ในขณะที่ state ของ interrupt M ใหญ่ก็ยังเป็น pending เหมือนเดิม pending แปลว่าอะไร pending แปลว่า พักชั่วคราว นะครับ หยุดพักชั่วคราว นะก็เหมือนพักเที่ยงอย่างเงี้ย นะครับ เราพักชั่วคราวแล้วเราก็มาเรียนต่อ นะครับ แต่ในขณะที่สัญญาณของ N ใหญ่นั้นเปลี่ยนจาก pending ไปเป็น active เลย นะครับ ระหว่างที่ active ตรงนี้ก็คือ คาบเวลาก็จะเปลี่ยนจาก ที หนึ่ง เป็น ที ห้าสิบเอ็ด เห็นไหมครับว่าใช้เวลาประมาณ สี่สิบ คาบเวลาโดยประมาณ นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมติ นะครับ ไม่ได้เป็นตัวเลขจริงนะ เป็นตัวเลขสมมติ ฉะนั้นช่วงเวลานี้ สี่สิบ คาบเวลาตรงนี้ก็คือช่วงที่เวลาที่เขาไปทำอะไรครับ ซี พี ยู นั้น ซี พี ยู core ที่ N นั้นก็จะ run execute นะครับ ไอ อาร์ คิว ก็คือ interrupt โทษ ไอ เอส อาร์ นะ interrupt service routine ของ N ใหญ่ นะ สี่สิบ คาบเวลาตรงนี้ก็คือจะไป execute interrupt service routine ของ interrupt N ใหญ่ นะครับ เมื่อ รันเสร็จสิ้นเห็นไหมครับ สัญญาณตัวนี้ ก็จะเปลี่ยน นะถูก นะ เมื่อเมื่อได้รับการตอบสนองสัญญาณ interrupt N ใหญ่ก็จะเปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ เห็นไหมครับ เปลี่ยนจาก หนึ่ง เป็น ศูนย์ ละ แล้วก็ เจ้า เจ้า status ตัวนี้ register ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น อี โอ ไอ อี โอ ไอ ก็ย่อมาจากคำว่า end of interrupt นะ end of interrupt ก็คือเสร็จสิ้นการตอบสนองต่อ interrupt N ใหญ่ นะครับ เมื่อตอบสนองเสร็จปั๊บ เห็นไหมครับ เส้นโค้งขึ้นมาอีกแล้วนะ ก็จะเปลี่ยนจาก status ก็จะเปลี่ยน status จาก active เป็น inactive นะครับ แล้วก็ทำไมครับ ก็จะไปเปลี่ยน นะ state ของ M ใหญ่ จาก pending นะครับ ให้เป็น state อื่นๆต่อไป นะก็จะตอบสนองต่อ interrupt M ใหญ่ละ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า N ใหญ่ เราได้ตอบสนองเขาไปเรียบร้อยแล้ว นะเราพัก M ใหญ่ไว้ชั่วคราว นะครับ เราพัก M ใหญ่ไว้ชั่วคราว เราก็ต้องทำไม เราก็ต้องไปดูแลเขาต่อนะครับนะเราก็ต้องกลับไปดูแลเขานะครับ เพื่อไม่ให้เขาทำไมครับ เพื่อไม่ให้เขาน้อยใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะแต่ฮาร์ดแวร์เขาไม่น้อยใจหรอกนะครับ ผมพูดเล่น โอเคนะครับ